นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดบห้ารชาดมุนิกาชาาดกชาดกว่าด้วยผู้มีอายุยืน ใน16บแขวนที่ปรากฏอยู่ในพระสุตตตันปิดกของชมพูทวีปนั้นโกศลคือชนอารยันที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ไปกว่ามครธรัฐซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเลือกเป็นดินแดนตรัสรู้และประกาศพระพุทธศาสนามาก่อนและสงฆ์สภานในพระอารามเชตวันแห่งมหานครสาวัตถีนครหลวงของโกศล ก็คงความยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในจำนวนพุทธสถานทั้งหมดเช่นกันพระพุทธศาสดาทรงตรัสชาดกหลายพระชาติที่นี่ชาดกแต่ละเรื่องมักจะมีเหตุมาจากพระสงฆ์สาวกแล้วทรงมีพระมหากรุณาที่คุณประทานแก้ไขเหตุนั้นให้ดังพุทธการสมัยนี้ มีภิกษุในพระพุทธศาสนารูปหนึ่งอุปสมบทมานานหลายปีเกิดรุ่มร้อนต้องการลาศึกไปวิวามีครอบครัวภิกษุรูปนี้ถูกกิเลสแห่งอิสตรีเข้าครอบงำจิตใจจนนอนนั่งไม่เป็นสุขแม้ยับยั้งชั่งใจด้วยสนึกดีชั่วรู้หมดก็ยังอดใจไม่ไหว ไม่ว่าจะเป็นธรรมะข้อใดก็ม่อาจลบน้องนางออกไปจากใจได้เลยด้วยสตรีตัวต้นเหตุซึ่งเป็นสาวแก่ที่หลงเหลือจากการแต่งงานมิได้ลดราภูปฏิพัทธ์ต่อท่านเลยสักเวลาใกล้เวลาทำวัดเย็นแล้วน้องจำใจกลับบ้านก่อนนะจ๊ะหลวงพี่พรุ่งนี้น้องจะมาใหม่นะจ๊ะ เปรียบได้ว่าตะวันขึ้นเมื่อใดนางนั้นก็ดุดออกมาหายพร้อมแสงตะวันเมื่อนั้นเหตุนี้ทำความกระสับกระสายแก่ภิกษุท่านนี้ยิ่งนักเช้านี้จะได้เจอกับน้องหญิงอีกแล้วดีใจจังเลยเอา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 ขันตีไว้หน่อยขันตีไว้หน่อยหลวงน้องเอ้ยหลวงพี่คาน้องจัดหาพัตตาหารให้เรียบร้อยแล้ว เทนี้มีต้องฉันในโรงทานนะจ๊ะเดี๋ยวน้องถวายที่กุฏิเองรับรองอร่อยกว่าที่ตักบาทเช้านี้แน่ๆจ้าผู้หญิงอะไรไม่รู้จักดีชั่วน่าตำหนิจริงๆเลยความวุ่นวายใจเป็นมานรร้ายของการปฏิบัติพระธรรมเหตุดังนี้พระพุทธเจ้าสดับแล้วทรงประทานพุทธโอวาทแก่ภิกษุนั้นว่า ดูก่อนภิกษุไม่ใช่แต่บัดนี้ที่หญิงผู้นี้ทำเธอพินาศเมื่อก่อนนั้นเธอถึงกับสิ้นชีวิตในวันวิวาของหญิงนี้มาแล้วบัดนั้นองค์พระศาสดาทรงตรัสมุนิกะชาดกขึ้นแสดงให้เห็นบุรพกรรมไว้ดังนี้ในชนบทนิคมหนึ่ง เมื่ออดีตชาติยังมีชาวนากับบุตรสาวเลี้ยงชีพอยู่ด้วยการทำนาและกะสิกรรมอย่างขยันขันแข,ข็งโดยมีโคใหญ่คู่หนึ่งเป็นกำลังสำคัญพ่อจา๋าลูกเตรียมข้าวไว้ให้พ่อทานกลางวันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะจ้าเดี๋ยวพ่อจะเอายาให้โคก่อนแล้วก็จะออกไปแล้วเจ้าอ่ะวางไว้ตรงนั้นเถอะ โคสีนินเป็นผู้พี่ชื่อมหาโลหิตโคสีน้ำตาลเป็นน้องชื่อจุลโลหิตทั้งสองใช้แรงงานแบบบรรทุกทำไร่ไถนาช่วยเหลือชาวนาไม่ได้เกียจคร้านไปเจ้าโคทั้งสองถึงเวลาทำงานของเราแล้วโคทั้งสองออกจากคอกไปยังทุ่งนาพร้อมเจ้าของตั้งแต่เช้าตรู่ และจะทำงานอยู่กลางทุ่งกว้างนั้นอย่างเหนืหน่อยจนตะวันตกดินเมื่อเหนื่อยล้าโคสีน้ำตาลผู้น้องจะบ่นตัดพ้อในความอายุติธรรมของชาวนาทุกครั้งตะวันจะตกดินละป้าป้าป้า,ปากลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวข้าจะหาหยาอ่อนอร่อยอร่อยให้พวกเจ้ากินนะเฮ้เหนื่อยจริงๆเลยทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำเนี่ยเกิดเป็นโคนี่มันลำบากจริงๆ เจ้าอย่าบ่นไปเลยนะมันเป็นหน้าที่ของเราทําไปเถอะบางวันหากยังต้องบรรทุกสิ่งของกลับบ้านอีกจุลละโรหิตก็มักต่อว่าต่อขานกระทบไปถึงสัตว์เลี้ยงของชาวนาอีกตัวหนึ่งอยู่เสมอ เจ้านายเราเนี่ยก็จริงๆเลยไม่มีความยุติธรรมพี่ดูสิเราหรือทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำเสร็จงานเราต้องแบกของกลับบ้านอีกแต่เจ้านั่นน่ะสบายทั้งวันวันๆไม่ต้องทำอะไรเลยได้กินดีอยู่ดีกว่าเราซะอีกเรากับเขาก็เป็นสัตว์คนละชนิดเจ้าจะเอาไปเทียบกันได้ยังไงพี่ก็ดูเอาเธอเราทั้งสองทำงานหนักแทบตายหาเลี้ยงทุกคนแต่มีอาหารแค่ย่าแห้งให้กินมันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมเจ้าคิดอย่างนั้นล่ะจุล,ลโลฮิตอะไรคือความไม่ยุติธรรมเหรอก็จะหมูมูนิกะนั่นน่ะสิวันๆเอาแต่นอนหลับได้กินข้าวกินถั่วมันน่าน้อยใจเจ้านายไหมล่ะใช้งานเราแต่เช้าจนมืดค่าไม่เคยให้กินอาหารได้ดีสักมื้เดียวมูนิกะเป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวที่ครอบครัวชาวนาเลี้ยงไว้ด้วยอาหารและการดูแลดีกว่าโคทั้งสอง เป็นหมูนี่สบายจริงๆเลยเลาไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเจ้าโคทั้งสองนี่เลยนะบุญภาวาสนาส่งของอย่างนี้มันแข่งกันไม่ได้หรอกนะจ๊ะมูนิกะได้รับการบำรุงจนอ้วนอ้วนและโตขึ้นอย่างรวดเร็วยิ่งโตมันก็ยิ่งกินอาหารมากขึ้นสิ้นเปลืองขึ้นแต่ทั้งชาวนาและลูกสาวก็ไม่ได้บ่นหรือตำหนิมันเลยแม้แต่น้อย โอ้ยอิ่งโอ้ยยินไม่ไหวแล้วนอนดีกว่านายหญิงไม่ดีกับเราจริงๆเลยหาอาหารดีๆมาให้กินทุกวันงานการก็ไม่เคยใช้สบายสบายความเป็นอยู่ของหมูมูนิกะแตกต่างกับโคทั้งสองของชาวนายิ่งนักด้วยเหตุนี้จึงทำให้จุลละโลหิตเกิดความไม่พอใจ แต่โขผู้พี่ก็เตือนสติน้องให้ลดความทุกข์ตัดความริษยาไปในคืนหนึ่งน้องพี่อย่าได้อิจฉาเจ้ามูนิกะมันเลยอาหารดีๆนั่นน่ะมันไม่ได้กินเพื่ออยู่แต่กำลังมันกินเพื่อตายจริงเหรอพี่จริงสิเจ้าคอยดูเถอะพรุ่งนี้จะมีงานมั่นของคุณหนูเขาต้องยิ่งปลนเปลือเจ้ามูนิกะให้อ้วนขึ้นไปอีก เขาคงเตรียมไว้ค่าเป็นอาหารฉลองงานแต่งวันข้างหน้าแน่ๆหุยคิดแล้วเสียวไสเมื่อถึงเวลาเช้าคุณหนูบุตรสาวของชาวนาก็เข้าพิธีมั่นกับบุตรชายคณนหบ,บดีของนิคมชนบทนั้นมีแขกมาร่วมงานไม่มากนักเสร็จพิธีแล้วก็พากันกลับไปวิวาของเราใกล้เข้ามาแล้วนะ จะพี่น้องตื่นเต้นจังเลยใกล้ถึงวันแต่งลูกสาวเราละต้องขุนเจ้ามูนิกาให้อ้วนอีกสักหน่อยยิ่งใกล้วันวิวาบุตรสาวชาวนาก็เร่งบำรุงเจ้ามูนิกาเป็นการใหญ่โอ้ยกินจนท้องจะแตกดูแล้วนายหญิงนี่น่ารักจริงๆเลยหานั่นหานี่ไม่ให้กินตลอด นายหญิงจ๋ามุนิกะรักนายจังเลยไม่กี่วันหลังการขุนมาอย่างดีหมูของชาวนาก็อ้วนพีจนเต็มที่เจ้ามุนิกะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีลูกสาวชาวนาคอยหาอาหารดีๆมาบำรุงคอยอาบน้ำขัดถูให้ทุกครั้งที่อากาศร้อน มาม้าเจ้ามูนิกามาอาบน้ำนะเนื้อตัวเจ้าจะได้สะอาดสะอา้านอ่าเย็นสบายจังชาติก่อนเราต้องเคยมีบุญคุณกับนายแน่ๆเลยเขาถึงตอบแทนเราขนาดนี้ฮสบายตัวเย็นเย็นเย็นยเยเยนและแล้ววันหนึ่งมูนิกาก็ถูกปล่อยออกมาจากคอ วันนี้คือวันเตรียมอาหารเพื่องานวิวานในวันรุ่งขึ้นนั่นเองอ้อทำไมวันนี้เราถูกปล่อยออกมาจากคอกล่ะหรือว่านายหญิงจะพาเราไปเที่ยวนะผูกมุ้งนี่กาไว้กับเสาแล้วใช่ไหมลูกจะพ่อโอ้โหตัวขาวอวบน่ากินนะเนี่ยเชื่อได้เลยมั้ยจ๊ะนาย อะไรกันทําไมมีคนมามากมายแล้วต้มน้ําร้อนกันทําไมเนี่ยวายแล้วนั่นนายใหญ่กับนายหญิงพาใครมาน่ากลัวจังเลยและแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นจริงตามคําพูดของโคมหาโลหิตที่บอกไว้แก่น้องมุนิกะถูกจับมัดกับหลักเชือดหมูด้วยมือนายหญิงที่มันรักนักหนานั่นเอง หมูอ้วนของชาวนากรีดร้องตั้งแต่ถูกพันธนาการอย่างเสียใจจนกระทั่งร้องสุดชีวิตในนาทีเจ็บปวดจากคมมีดของคนฆ่าหมูจมูนิกานี่ร้องเสียงดังจริงๆเลยแสบแก้วหูไปหมดแล้วเนี่ยโอ๊ยนายหญิงทำไมนายหญิงทำกับมูนิกะอย่างนี้ และแล้วเนื้อและไขมันของมูนิกาได้กลายเป็นอาหารหลายชนิดสำหรับงานฉลองพิธีวิวาในวันต่อมานับว่าเป็นประโยชน์เดียวที่ตอบแทนแก่นายผู้เลี้ยงดูมันอย่างแสนจะคุ้มอร่อยอร่อยอร่อยอาหารนี่รสเยี่ยมมากเลยหมูนี่ก็นุ่มลิ้นกำลังดีเลยอร่อยจริงเออกินเต็มที่เลยนะเพื่อนยังมีอีกเยอะ โหดของการกินมากๆหรือยังบัดนี้ยมุนิกะกินจนวิบัติไปแล้วเราจงพอใจยญ้าแห้งๆที่เหมาะสมกับเราเถอะอายุอ่จะได้ยืนยาวจะพี่จะว่าไปอ่ะหญาแห้งนี้มันก็อร่อยเหมือนกันเนอะโคโจุลโลหิตผู้น้องเห็นสัจธรรมที่หมายถึงความจริงอันเป็นธรรมดาดังนี้ก็ไม่มีทุกน้อยใจชาวนาอีกต่อไป ทั้งสองตั้งใจทำงานตอบแทนชาวนาและบุตรสาวอย่างปกติสุขจนหมดอายุไขซึ่งชีวิตตามกันไปตามวาระกรรมเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงมุนิกะชาดกจบลงก็ทรงเทศนาอริยสัจสี่ให้ภิกษุที่ถูกกิเลสจากสตรีรุกรานเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาความทุกข์ ให้กลายเป็นสิ่งธรรมดาบรรล,ลุโสดาบันคือจำแจ้งในความจริงข้อนี้ได้ในบัตรนั้นในพุทธกาลสมัยสุกรชื่อมุนิกะกำเนิดเป็นภิกษุผู้พ่ายกิเลสรูปนี้โคจุลโลหิตกำเนิดเป็นพระอานน์พุทธอนุชาโคมหาโลหิตสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้ามามุนิกัสปิ อาตุรันนานิพุญญชติอปโปสะสุโกูุ้สังขาทะเอตังทีคายุลักขนงังเจ้าเย่อริสยาหมูมุนิกะเลยมันกินอาหารอันทำเดือดร้อนจงเป็นผู้โขนขวายน้องกินแต่แกลบหญ้าแห้งเถิดนี่เป็นลักษณะแห่งความเป็นผู้อายุยืน